สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาตามดูนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีนะคะ สบายดีทุกๆคนนะคะ วันนี้วันพฤหัสค่ะนะคะ หวังว่าคงสบายดี วันนี้แดดไม่ร้อนนะคะ อากาศดีพอใช้ค่ะ กดติดตามก่อนเลยนะคะ แล้วมาตามชมกันค่ะ ว่าวันนี้จะมีอะไรนะคะ ตามมาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้คุยกันนะคะ ช่วงนี้ก็คงคุยกันในเรื่อง จะเล่าให้ฟัง <laughs> มีเรื่องเล่าให้ฟัง ช่วงนี้ของแคทอลิกนะคะ เราเป็นคริสตังแคทอลิกนะคะ ช่วงนี้สำหรับคริสต์ทั่วๆไปเลยก็คือเป็นเข้าสู่เทศกาลอีสเตอร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ถ้าพูดภาษาไทยนะคะ แล้วพรุ่งนี้วันศุกร์ก็จะเป็นวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสากลนิยมที่เขาใช้พูดกันก็คือ Good Friday หรือ Great Friday ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ ก็จะเป็นถ้าภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่าเป็นช่วงของเทศกาลมหาพจน์นะคะ วันนี้ยังใส่สีสันได้ วันนี้วันพฤหัสเราก็เลยใส่สีชมพู ไม่ใช่สีชมพูสีโอรสนะคะ แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์เนี่ย เราจะต้องใส่สีดำหรือสีเทา สีดำ ซึ่งแสดงถึงการไว้ทุกข์นะคะ เพราะพรุ่งนี้เป็นวัน Good Friday นะคะ เป็นวันสิ้นพระชนม์ของพระเยซูพูดกว้างๆเราไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่าเรื่องของศาสนาพูดเยอะไม่ดี <laughs> เอารู้กันแบบพอสังเขปเป็นสากลนิยมรู้เท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นวันอาทิตย์ก็จะเป็นอีสเตอร์ คือกลับคืนชีพขึ้นมาใหม่ก็จะเลี้ยงกันแสดงความยินดีนะคะ ทั่วโลกก็จะรู้จักกันในเรื่องของอีสเตอร์ก็จะเป็นไข่นะคะกับกระต่ายนะคะ กระต่ายคือเขามีลูกมากมายเนี่ยค่ะออกลูกปีละหลายรอบเนี่ยเขาก็ถึงว่าการเริ่มต้นใหม่การมีชีวิตใหม่นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็เกริ่นให้ จะไม่คุยให้ทราบก็เดี๋ยวก็ว่าเป็นแคทอลิกไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เลยเกริ่นแค่สักนาที2นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็คุยกันเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ ติดตามชมกันนะคะขอบ อยากให้มาติดตามชมกันเยอะๆค่ะแล้วก็ เดี๋ยวขอทานน้ำนิดค่ะ <coughs> คุยต่อค่ะ ได้น้ำมาแล้ว <laughs> คุยได้แป๊บหนึ่ง ก็เสียงหมดต้องไปดื่มน้ำนะคะ เขาบอกว่าร่างกายขาดน้ำไม่ได้ และช่วงนี้มันก็ร้อนกลับมาร้อนอีกแล้วเย็นสบายตัวได้แค่ 2-3 วันก็ <laughs> อุ๊ยเสื้อมันติด มันเป็นธรรมชาติของเมืองร้อนน่ะนะคะเราก็พยายามที่จะไม่บ่น <laughs> ต้อง ร้อนตรงไหนก็เปิดพัดลมตรงนั้นนะคะนั่งตรงที่มันเย็นเย็นเย็นสบายเรานะคะ ก็บอกว่าต้องเอาให้สบายมันมีเสียงดังหน่อยเขาเตรียมงานพรุ่งนี้อย่างที่คุยให้ฟังไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาเตรียมงานเขาก็ จัด พยายามจัดสถานที่อะไรที่เขาก่อสร้างมาเคยหลายคลิปก่อนนู้นเคยถ่ายให้ชมว่า ด้านหลังเนี่ยเขาก่อสร้างใหม่เขาก็ลงทุนไปเยอะนะคะก่อสร้างแล้วเขาก็ ค่อยๆทำก็ เขาโยกคนงานไปมาหลายที่แล้วก็ค่อยๆเก็บค่อยๆทำตอนนี้ก็ มีรถจากกทม.เข้ามาเก็บ ไอ้เสียงโป้งเป้งโป้งเป้งเนี่ยก็เป็นรถเหลืองๆของกทม.ที่เขาว่าจ้างมาแล้วก็มาขนพวกเศษวัสดุ อะไรเนี่ยที่ไม่ใช้อ่ะต้องจ้างนะคะกทม.ไม่ใช่เข้ามาฟรีแล้วต้องจ่ายสตังค์ให้เขา ตัดต้นไม้ก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาทั้งมาตัดให้แล้วเอาไปทิ้งให้เนี่ยเขาเก็บตังค์หมด เมื่อก่อนเราก็จ้างตลอด โอเค <laughs> มีเรื่องพอเสียงป้งเป้งป้งเป้งมาก็เลยต้องคุยอธิบายก็เลยนอกเรื่องไปนิดนึงเดี๋ยวจะคุย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ว่า ได้เครื่อง lift up ใบหน้ามานะคะ ก็ได้ลองทำไปแล้ว ลองทำไปประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์กว่าๆทำทุกวันนะคะทำตอนเย็น ทำแค่หนเดียวไม่มีเวลาทำ2 หน ถ้าหนเช้าหนเย็นหนเนี่ยก็ดีตื่นมาก็ทำเลยนะคะก็ดีแต่นี้เราไม่มีเวลาเพราะเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ รีบ ชงกาแฟแล้วก็ ทานอาหารเพราะอย่างที่คุยให้ฟังอ่ะต้องทานยานะคะ ก็พยายามรักษาตัวเองที่ว่าขาเจ็บน่ะก็ทานยานี้ ยามันบางทีว่าไอ้ช่วงแรกอะเราทานยาไม่ใช่ตรงของเขา มันก็เลยไม่หายพอมาทานยาตรงประเด็นเนี่ย ตรง <laughs> ถูกโรคที่หมอก็ให้มาเนี่ยมันก็เลยหายเลยนะคะแต่นี่เรายังทานอยู่เพราะเขาบอกว่าให้ทานประมาณ3 วัน ก็ฤทธิ์ของยาพอประมาณช่วงค่ำๆเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึก ตึงๆขาที่ข้อเท้าที่เจ็บนะคะอีกแล้วเราก็ว่าแสดงว่ายังไม่หายขาด แต่เขาบอกไม่ต้องครบโดส10 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแค่น่าจะประมาณ3 วันก็หายขาดกลับมาได้เหมือนเดิม เสียงมันดังจะรบกวนการพูดคุยของเราไหมเดี๋ยวขอทานน้ำหน่อยนะคะ เสียงหมด <laughs> มีหนังสือเยอะนะคะที่เห็นเนี่ย เล่มละหลายพันเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ อย่างที่เคยคุยให้ฟังว่าทำหลายอย่างมากเราก็ต้องมีหนังสือองค์ประกอบ บริษัทที่ขายนี่ก็รู้สึกจะปิดตัวไปแล้ว Reader Digest นะคะหลายๆคนคงรู้จักเขาเป็นบริษัทขายหนังสือ ก็จะทำเล่มเล็กๆออกมาแล้วเขาก็โฆษณาขายหนังสือเล่มใหญ่นู่นนี่อะไรเงี้ย ทำเหมือนกับไอ้ Geography อะไรเงี้ยเขาเป็นชุดเป็นเซตอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาเยอะ พอตอนหลังก็อย่างว่า เรื่องของ อินเทอร์เน็ตมันเข้ามาแทนที่หนังสือแผ่นหนังสือเล่มเนี้ย ก็ปิดตัวลงไปเยอะแยะนะคะแต่นี้ว่าหนังสือเขาที่เราซื้อมาเนี่ยก็มีประโยชน์มากและยิ่งถ้าเผื่อใครทำธุรกิจใครทำอะไรที่จะต้องหาความรู้นะคะ เราก็เป็นของเรื่องพืช หลายๆอย่างอะไรเนี่ยนะคะ อ่านแล้วอ่านหนังสือได้ทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดขอให้ได้อ่านเถอะค่ะ <laughs> ทั้งกฎหมายก็เป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจนะคะ และตอนนี้ก็เรื่องกฎหมายเนี่ยยิ่งเข้าใจยากใหญ่เลย <laughs> ณ ปัจจุบันนี้สังคมมันเปลี่ยน กลายเป็นอะไรไม่รู้ผิดก็กลายเป็นถูกไปได้นะคะ เราไม่วิจารณ์แล้วกันเราเป็นตัวน้อยๆเราพูดถึง เรื่องนี้กันเมื่อกี้ยังพูดไม่จบพอดีเรื่องของ เสียงดังเข้ามาแทรกบอกก็ ใช้เนี่ยใช้เฉพาะช่วงเย็น ไปล้างหน้าก่อนที่จะอาบน้ำเนี่ยเราก็ล้างหน้าล้างตาเราเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดแล้วก็ใช้ ก็ข้างละ3 นาที2ข้างก็6 นาทีนะคะ ก็ยังไม่รู้ผลเพราะเขาบอกว่า ให้ทำไปเรื่อยๆก่อนก็ไม่รู้ แต่ หน้าเราก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีเนื้อเยอะสักเท่าไหร่เราก็เลยบอกเอาแค่ว่า มันก็เป็นไปตามอายุที่ว่าจะมีร่องน้ำหมากเนี่ยยิ่งคนยิ้มเยอะเนี่ย ดาเป็นคนยิ้มเยอะคุยไปหัวเราะไปเนี่ยมันก็ตรงนี้จะขึ้นนะคะ เนี่ยนอกจากว่าเราจะไปดึงหน้าตึงเขาเรียกอะไรนะไปฉีดฟิลเลอร์หรืออะไรเนี่ยนะคะแล้วให้มันตึงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ยิ้มไม่ได้ <laughs> เป็นอะไรที่ไม่กล้าทำ กลัวสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเพราะว่าอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมมันมีผลตลอดนะคะอย่างที่เขานั่นมาว่ามันไหลเยิ้มมันดีได้สักพักสักปีเงี้ยเสร็จแล้วมันก็ค่อยๆเสื่อมสลายแล้วไหลมากองบางทีเดี๋ยวมันก็ไหลลงมานี่นี่อย่างเงี้ย บอกว่าอันตรายมันมีเยอะนะคะ และเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นมะเร็งกันขนาดไม่ทำอะไรเลยยังเป็นเลยเนี่ย <laughs> บอกว่าพวกที่เขาทำที่เขาเก่งมาก กล้ามากๆกล้าล้อเล่นกับร่างกายบอกร่างกายมีกลไกที่พิเศษเยอะแยะนะคะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะคนตาบอดก็ไม่กลัวเสือคนตาบอดไม่กลัวช้างมันทำนองนั้นนะมันเข้าสุภาษิตนั้นนะคะ เราเคยป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วเราก็เลยรู้ว่า อย่าไปล้อเล่นกับร่างกายอะไรอย่างที่เป็นเนี่ยอยู่ๆก็เดินไม่ได้เจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่มีสาเหตุเลยเนี่ยนะคะ ถึงบอกว่าต้องระมัดระวังให้ดีและโรคที่มันหมอกี่หมอกี่หมอรักษาไม่ได้อย่างเช่นคุณอะไรที่เพิ่งตายไปเนี่ยนั่นนะคะตุ่มน้ำใสขึ้นมาเต็มตัวก็หา ข้อมูลวินิจฉัยไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยค่ะ เป็นอุทาหรณ์ให้รู้ไว้ว่าอย่าฉีดอะไรเข้าไปในร่างกาย สุ่มสี่สุ่มห้านะคะจะของจริงของเทียมก็ไม่ควรทั้งนั้นนะคะ โอเคเราไม่พาดพิงถึงใครเราก็เป็นผู้รู้น้อย <laughs> ผู้รู้น้อยไม่ไปสอนผู้รู้มากนะคะรู้น้อยๆไว้ดีกว่า เห็นบางคนเนี่ยยังเด็กๆสาวๆออกมาออกโทรทัศน์แนะนำนี่นั่นนู่นฟังแล้วก็หัวเราะแล้วบอกเด็กคนนี้ช่างเก่งจริงสาวคนนี้ช่างเก่งจริง แนะนำเป็นผู้เชี่ยวชาญ บอกไม่รู้จักซะแล้วไม่รู้จักมฤตยู เขาเป็นกันเนี่ยอยู่เฉยๆก็เป็นมะเร็งนี่มันเกิดได้ทุกที่ในร่างกายนะคะอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นกับอะไรเลย วันนี้ก็ไม่อยากคุยซีเรียสนะคะ <laughs> ก็พยายามคุยเรื่องสัพเพเหระสิ่งที่สวยงามเนี่ยนะคะ เพิ่งใช้ได้อาทิตย์เดียวคงยังไม่เห็นผลสักเท่าไหร่คงต้องลองใช้ต่อไปเรื่อยๆ และน่าจะสักเดือนหนึ่งนะคะ เขาบอกมันจะ lift up ขึ้นมาแต่ว่าการใช้อะโลเวล่าสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือ เขาเป็นตัวที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะคะ ก็มันก็เหมือนกับการบำรุงผิวอะใช้ครีมก็ดีกว่าไม่ใช้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่แพงมากมายอะไรก็พอซื้อได้นะคะอะโลเวล่าอย่างเงี้ยอะโลเวล่ามันก็มาจากพืชมันยังดีกว่าที่เราไปใช้ตัวอื่นที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็คุยกันเรื่องสั้นๆนะเรื่อง จะเอาเรื่องรายงานผลให้ทราบก็ยังไม่ทราบผลนะคะคงต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ และคุยกันแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วหวังว่าคงจะอิ่ม มีความสุขสบายดีกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ